เมืองฝนเนี่ยเปียงเขาก็เจ็บบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าวตกแท้ ตกเด้จ้ะนี่ฝนตกเด้นี่ ผู้เพิ่นบ่ทันได้เก็บข้าวก็ข้าวตากฝนจ้า จักมื้อมันสิเกิดหน่อเนี่ยข้าวคันมันตากฝนเนี่ย <laughs> มันบ่
เช้าตกง่ายแหละอาจารย์นี่
น่าสิอีกจักอาทิตย์เนาะทันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเฮาวิดฝนเลยเด้เนาะ น่ายายแหนง ฟ้าแหม คันจักอาทิตย์หนึ่งนี่เฮาวิดฝนเลยเด้เนาะ เป็นแต่นี่แหม
ย่อยง่อยมาพุ่น
บ่เป็นตา พุ่นแหมท้องฟ้าแหมโอ้ ห่วงผู้เพิ่นบ่ทัน คันมาทางเนี่ยเป็นตาย้านอยู่ฟ้า พุ่นแหม โปเปะโปเปะมาเปียกหมดแล้วจ้ะพี่น้องฝนตกเข้าก็บ่ทันแล้วกันอยู่
รถเต็มนี้เสียบอกของ
เอาเข้าอยู่เดี๋ยว โอ้ยเนาะจะฝ่าวตกเถอะ เทวดาเจ้าขาเจ้าข้า
ตกฟางมัน
เบิ่งพี่น้อง เป็นได <laughs> รอดแล้ว ตากข้าวไปเต็มหน้าบ้านเลยจ้ะบ้านหลังนั้นแต่ว่าเพิ่นเอาทันอยู่ โอ้ยเพิ่นเอาผ้าคลุมได้อยู่แต่เพิ่นคลุมบ่ได้ข้าวลานใหญ่ๆพี่น้องโดนฝนตะลุตน ฟ้ามืดฟ้าดำ เขาบ่ทันได้ขึ้นเหล่าอยู่หน่อยหนึ่งจ้า